วันนี้มาเรียนวิชาหัวใจกันดีกว่าครับ วิชากายวิภาคหัวใจ หัวใจคนเรามีอยู่ 4 ห้อง ก็จะมีด้านซ้ายแล้วก็มีด้านขวาครับ ฝั่งนี้คือด้านซ้ายครับ เปิดออกมา ฝั่งนี้ก็คือหัวใจด้านขวาครับ หัวใจห้องซ้ายเนี่ยก็จะมีซ้ายบนแล้วก็ซ้ายล่าง หัวใจห้องขวาก็จะมีขวาบนขวาล่าง ถ้าในโมเดลเนี้ยหัวใจอยู่ตรงกลาง แต่ว่าส่วนยอดหัวใจหรือว่า apex เนี่ยยอดหัวใจมันชี้ไปทางด้านซ้าย พื้นที่หัวใจส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงกลางแหละตรงกลางของทรวงอก เวลาที่เราปั๊มหัวใจเราจึงใช้ส้นมือหรือฝ่ามือตรงเนี้ยวางที่ตรงกลางหน้าอกแล้วก็ทำการปั๊มหัวใจ เวลาที่หัวใจบีบตัวก็จะเกิดไฟฟ้าอยู่ในหัวใจ ซึ่งถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าอิเล็กโทรดหรือว่าจุกที่ติดดูคลื่นหัวใจตรงผิวหนังเนี่ยก็จะสามารถสะท้อนได้ว่าตอนนี้หัวใจห้องไหนกำลังบีบตัว ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นที่หัวใจห้องใดห้องหนึ่ง ก็จะเห็นภาพในคลื่นไฟฟ้าหัวใจอันนั้นผิดปกติ คลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันมีชื่อว่า EKG หัวใจคนเรามีเยื่อหุ้มอยู่ด้วย เยื่อหุ้มนั้นเรียกว่า pericardium peri เนี่ยแปลว่ารอบๆ cardium แปลว่าหัวใจ จินตนาการว่าเหมือนกับมีพลาสติกมาคลุมเอาไว้ พลาสติกเนี่ยมันจะแนบไปกับส่วนเนื้อของหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจนั้นจะมีอยู่ 3 ชั้น ชั้นนอกสุดเรียกว่า epicardium ส่วนข้างนอกนะครับเราเรียกว่า epicardium ถัดลงมาเป็นชั้นที่มีกล้ามเนื้ออยู่เยอะมาก อันนี้เรียกว่า myocardium คำว่า cardium แปลว่าหัวใจครับ epi แปลว่าเหนือด้านหน้าสุด คำว่า myo หมายถึงกล้ามเนื้อครับ เป็นส่วนที่หนาเรียกว่า myocardium ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่มันจะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดคือกล้ามเนื้อตรงนี้มันขาดเลือดเส้นเลือดหัวใจอยู่ที่ผิวหนังด้านนอก มันก็ส่งเลือดฝอยเข้ามาในกล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งกล้ามเนื้อตรงนี้แหละเขาเรียกว่า myocardium ส่วนชั้นในสุดมีชื่อว่า endocardium endo คือข้างใน endocardium ซึ่งชั้นนี้สัมผัสกับเลือดที่อยู่ในหัวใจ โมเดลนี้แสดงภาพของเส้นเลือดหัวใจ ถ้าหากว่าคนไข้มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ก็แปลว่าเส้นเลือดหัวใจตรงนี้มันมีการตันเลือดก็เลยไปเลี้ยงผนังกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้ ถามว่าผนังกล้ามเนื้อชั้นไหนจะมีการขาดเลือดก่อนกันครับ ก็ต้องเป็นผนังชั้นในที่เรียกว่า endocardium ดูเส้นเลือดหัวใจเส้นนี้นะมันแตกแขนงเข้าไปข้างใน มันก็จะเข้าไปในกล้ามเนื้อหัวใจ มันแตกเป็นเส้นเลือดฝอย แล้วก็เส้นเลือดฝอยจะไปสุดอยู่ตรงแถวผนังหัวใจด้านในที่เรียกว่า endocardium การขาดเลือดมันอาจจะเกิดขึ้นที่ส่วนปลายก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้มีการขาดเลือดก่อน แล้วถ้าเกิดว่าการขาดเลือดนั้นยังคงอยู่ คือก้อนเลือดยังอยู่ ถ้าหากว่าคนไข้มาโรงพยาบาลล่าช้าครับ กล้ามเนื้อหัวใจมีการขาดเลือดมากขึ้น จากบริเวณที่ขาดข้างในก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้ผนังหัวใจทั้งชั้นเนี่ยมีการขาดเลือด โอกาสที่เสียชีวิตก็มีสูง ดูในโมเดลที่ผมวาดระยะเริ่มแรกครับ จะมีการขาดเลือดที่ส่วนข้างในก่อนคนไข้บางคนมาด้วยการขาดเลือดเล็กๆเนี่ยก็มาด้วยการแน่นหน้าอกได้ครับ ซึ่งถ้าตรวจคลื่นหัวใจเราจะเห็นว่ามีลักษณะที่มันกดลง เห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นนี้เป็นแนวราบ ถ้าผมลากเส้นสมมุติ จะเห็นว่าจะมีส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าส่วน ST ST มันตกลงมาข้างล่างครับ มันตกลงมาจากที่มันควรจะเป็น เขาจะเรียกว่า ST depression คนไข้มาด้วยอาการแน่นหน้าอกข้างซ้ายครับ เราตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเราพบว่ามี ST depress แบบนี้ เขาก็มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเกิดขึ้นแล้ว มันอาจจะเกิดขึ้นที่บริเวณด้านในนี่เอง แต่ว่ามันลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆครับ กล้ามเนื้อหัวใจมันขาดเลือดมากขึ้น ขาดทั้งผนัง แบบในภาพที่ผมวาดเนี่ย มันขาดไปถึงผนังชั้นนอกเลยครับ คือชั้นใน endocardium ก็ขาดเลือด myocardium ก็ขาดเลือด แล้วก็ลุกลามไปถึง epicardium เราจะเห็นว่า ST มันยกขึ้นไป เราลองลากเส้นสมมุตินะครับ ส่วนตรงนี้ตอนแรกมันตกลงมาข้างล่าง ตอนนี้มันยกขึ้นไปข้างบนครับ องค์ประกอบนี้เขาเรียกว่า ST elevation คือการยกนั่นเอง การที่เห็น ST elevation ก็แปลว่ากล้ามเนื้อหัวใจมีการขาดเลือดอย่างมากครับ แต่ถ้าเราเห็นแค่ ST depress ก็แปลว่ามันอาจจะมีการขาดเลือดแค่ส่วนด้านในเท่านั้น อย่างไรก็ตามมันพัฒนาได้นะครับ มันสามารถพัฒนาจาก ST depress ที่มีการขาดเลือดข้างในเนี่ย มันขาดเลือดมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งขาดเลือดทับผนังหัวใจได้ ถ้าหากว่ามาโรงพยาบาลได้เร็ว แล้วก็ทำการวินิจฉัยโดยการตรวจคลื่นหัวใจได้เร็วเนี่ยก็จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าการขาดเลือดด้านในเนี่ยเขาเรียกว่า subendocardial ischemia คำว่า ischemia หมายถึงการขาดเลือดนะครับ subendocardial ก็คือตำแหน่งที่อยู่ข้างในแหละ endocardium มันมีการขาดเลือด ถ้าเกิดว่าขาดเลือดทั้งผนังเลยครับ เขาจะเรียกว่า transmural transmural หมายถึงทั้งผนังครับ ischemia คือการขาดเลือด อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ผมเขียนเองนะครับ หนังสือชื่อว่า Emergency Room Must Know ครับ ห้องฉุกเฉินต้องรู้ครับ หนังสือฉุกเฉินสำหรับคนฉุกเฉินครับ ก็เหมาะสำหรับทุกท่านที่สนใจเรื่องของภาวะฉุกเฉินครับ ในหนังสือก็จะคุยถึงเรื่องของการปั๊มหัวใจขั้นพื้นฐานครับ แล้วก็ตัวอย่างเคสของการปั๊มหัวใจขั้นสูง พูดถึงยาฉุกเฉินด้วย พูดถึงเรื่องของการโดนงูกัด แล้วก็การรักษา พูดถึงคลื่นหัวใจนี่แหละ Basic EKG ครับ เรื่องของการใช้เครื่องช่วยหายใจเบื้องต้น แล้วก็คุยถึงเรื่องของภาวะเส้นเลือดสมองตีบหรือแตก แล้วก็มีข้อสอบ ผมชื่อหมอเจตนายแพทย์เจตพัฒน์ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉิน แล้วก็มีแอดมินย้อยกับแอดมินเมย์ครับ แอดมินย้อยก็คือพยาบาลวิชาชีพศิริวัฒน์แล้วก็แอดมินเมย์ก็คืออาจารย์พยาบาลรัชดาพรนะครับ ก็ช่วยในการเรียบเรียง ผมก็จะมาเล่าเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือให้ฟังในครั้งถัดๆหนังสือเล่มนี้ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อในเพจได้นะครับ ก็ราคา 760 บาทครับ แต่ว่าท่านสามารถดาวน์โหลดได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ลิงก์ให้ดาวน์โหลดหนังสือได้เป็นไฟล์ PDF ผมให้ครับ ผมให้เอาไปอ่านเป็นไฟล์ PDF ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าซื้อหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนกิจกรรมของเพจครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็มาดูเนื้อหาเรื่องของคลื่นหัวใจในตอนถัด ผมหมอเจตผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินจงเป็นความโชคดีของคนไข้ที่ได้เจอเรา สวัสดีครับ